สวัสดียามเย็นๆนะคะ เย็นนี้ยายทัยพามาชมบรรยากาศ ธรรมชาติยามเย็นนะคะ ทุ่งนา ยามเย็น พระอาทิตย์กำลังลับลงจากขอบฟ้า มาเบิ่งเขานะคะ เดินดูข้าว มีเสียงจากธรรมชาตินั่นนะคะ ฟังเสียงจากธรรมชาติยามมื้อแลงนะคะ แล้วก็มีนกบินนะคะกลับรังนะ สวยงามตามธรรมชาติ นกบินกลับรัง เหมือนมองอยู่ไกลๆมองเห็นหรือเปล่านะว่าอยู่ไกลๆ เขากำลังงามนะคะ เสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกา นะคะ นกบิน กลับรัง นะคะ สวยงามตามธรรมชาติ ให้ชม นะคะจับอยู่บน ต้นไม้นะคะ ตรงนี้สวยงามนะคะ เขาเกาะอยู่บนต้นไม้นะคะ อยู่บนต้นไม้ต้นนี้นี่ นี่ นกกำลังบินกลับรังนะคะ พาชมธรรมชาติที่สวยงามยามเย็นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้จะขอจบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไว้เจอ EP หน้า